สวัสดีครับอยู่กับผมดังคุงนะครับวันนี้อยู่กับผมดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคครับสวัสดีครับอยู่กับผมดังคุงวันนี้เราอยู่กับเกม Valorant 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 Valo Valo ใช่ไหม Valorant นั่นแหละนะครับตอนนี้เราก็ อยู่ในโหมด Deathmatch ซึ่งมันอยู่ในโหมดอุ่นเครื่องอยู่ซึ่งกูไม่รู้ทำไมมันยิงกันตายแล้ว ทำไมมันยิงกันตายแล้ววะมันเพิ่งอุ่นเครื่องดูดิสกอร์มันนับแล้วเหรอ นี่คือนับสกอร์หรือยัง ไอ อย่าเหลี่ยมกับพี่นะจ๊ะน้องจ๋า เอ้ยมันนับไม่นับหรือไม่นับ มันนับยังวะ เฮ้ยใครยิงหัวกูเมื่อกี้ได้ยินนะแว่วๆโอ้โหเฮียอย่างกับพับจีสัตว์เสียงยิงกันระนมนมเลยอะ เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วขอปืนนี่ละกัน AK พี่ต้องมา อย่าแหยมอย่าแหยมกับพี่เราอย่าไอสัตว์กูบอกว่าอย่าไงเสร็จ โอเคครับ เพิ่งเริ่มใหม่กูเข้าใจละหนึ่ง ไป โอ้ กูต้องเลยเปิดบัตรไปไอ้เหี้ย โอ้ กูตาย กูโดนรอเรือกูโดนรอเรือตาย รอเรือที่ปากน้ำโพโอ้ย อย่ามารอเรือกับพี่อย่ามารอเรือกับ จริงจังแล้วต้องจริงจังแล้วอยู่ในโหมดจริงจัง มาพี่ต้องอยู่ในโหมดจริงจังแล้วจ้ะน้องสาว ด่านใหม่ด้วยด่านใหม่ด้วยยังไม่ค่อยชินแมปเลย เพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันเพิ่งกลับมาเล่นเกมออนไลน์ปกติเล่นในเกมออฟไลน์นะครับ เฮ้ยไปไหนกันหมดวะต้องดู map ใช่ไหม โอ้โหตายไม่รู้ตัวโคตรเศร้าเลยกูบอกเลย ไปไหนแล้ว เฮ้ยทำไมไม่มีคนเลยวะไปไหนกันหมดไปรับของฟรีกันเหรอ ไปไหนเนี่ยไปม็อบกันหรือเปล่าไปไหนกันหมดวะพวกมึงเฮ้ยนี่ไงไป เฮ้ยได้ยินเสียงยิงมาจากทางซ้ายนี่ไง เก็บลูกศูนย์เก็บไม่จะปั๊บอย่าหลังหลอยหลอยหลอยกูหลอหลอยกูหลอเจ็บเจ็บโอ้หลอยกันโอ้กูเห็นสองคนแล้วกูเห็นตรงนู้นคนนึงแล้วตรงนี้คนนึง โอ้ my god สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้หูฟังกูแม่งสนุกจริงๆมาเอามาดิมาดิมันจะปั๊บปั๊บเอาใหม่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  แต่จะยังไม่ชินแต่พี่จะยังไม่ชินโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ขอปืนกดนี้มั่ง มาพี่จะบูแล้วนะ กูบอกอย่างนี้จนจบคือกูตายก่อนทุกทีเลย กระสุนกูมีกี่แม็กวะเนี่ย โอ้โหปืนกลอยากให้บอก ชอบที่สุด โอ้โหคนเดิมเลยหรือเปล่า โอ้โหพี่น้องสไลด์เกิบสไลด์เกิบมาเลยสไลด์เกิบ โหสไลด์เกิบมาขนาดนี้ พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้อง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  พี่น้องสไลด์เกิบเดี๋ยวนะ มา ส้มระแวงแดงหลอนไอ้สัตว์เอ้าโดนหลอยไอ้เหี้ยอย่าลาดเพื่อนดิ ลาดกูเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่เล่นไงอ่ะไม่เคยเล่นเลยอ่ะเหมือนเอเปกเลยอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ขึ้นไงอ่ะ เอ้าขึ้นไม่เป็นอ่ะ <laughs> อยากเล่นบ้างอ่ะ <laughs> ขึ้นยังไงวะ เฮ้ยสอนกูขึ้นหน่อยดิกดอะไรอ่ะท่านผู้ชมกดอะไรวะ กูอยากขึ้นบ้างอ่ะ โอ้ยอยากเล่นสไลเดอร์มั่งอ่ะหรือมาเล่นสไลเดอร์ในฝั่งเดียว เจอละเจอละ3 2 1ส้มระแวงแดงร้อนไอ้สัตว์นี่หัวแตก อ๋อนี่ไง โอ้ตายไปครับพี่น้องไอ้เหี้ยคาที่หล่นไปโอ้โห ดับอนาถดับอนาถโอ้ยอย่ายิงโอ้โหอย่ายิงกูขนาดนั้นดิ ได้มึงเก็ตลิงก์ใช่ไหมมึงเก็ตลิงก์มาเลยพี่น้อง มึงเก็ตลิงก์ใส่กูใช่ไหมมา มึงเก็ตลิงก์ใส่กูใช่ไหม วันนี้เสียงเดินดีเสียงเดินเอ้ยยังไงเจอแล้ว ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ มาดิมาดิ มาดิโอ้ต้องแบบนี้ครับพี่น้องครับเก็ตลิงก์อ่ะมึงเก็ตลิงก์มาก่อนเองนะมา เฮ้ยเสียงมาจากทางนี้นี่ไงโอ้โหกูยังคลิกขวาอยู่เลยไม่น่าคลิกขวาเลย มาดิครับ ต้องไปฝั่งโน้นต้องไปฝั่งโน้นฝั่งนี้จะมี F ให้กด <laughs> สนุกดีว่ะไอ้เหี้ยเสียวตกเลยนะเฮ้ยถ้ากูโดดลงไปจะตายป่าวะเลยไม่ตาย อุ้ย อย่ารีบอย่าหลบนี่อย่าหลบพี่อย่าหลบพี่น้อง ยังเร็วไป100 ปียังเร็วไป100 ปีที่จะมาเย็นกับพี่ อย่าเร็วไป100 ปีโอ้ยเจ็บโหที่หนึ่งโหกูที่หนึ่งสุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนวะทางไหนวะส้มระแวงแดงหลอนเดี๋ยวนะ โอ้ยกุยส้มไอ้ เล่น AK บ้าง AK บ้าง มา สลับกันไปว่ากันไปว่าไปว่าสั้นว่าสั้นนะว่าสั้น โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย ดึงก่อนโอ้ ว่าสั้น ว่าสั้นว่าสั้นว่าสั้น อุ้ยอย่าหลบหลบกูแม่งอย่าหวังว่าจะรอดไอ้น้องชาย ไปไหนแล้วอ่ะอย่าหวังว่าจะรอดไอ้น้องชายอย่าหวังว่าจะรอดไอ้น้องชาย หุยมีคนแซงกูต้องแซงมันกลับเด้อ เก็บก่อนนะเก็บเรือแล้ว โอ้ยมือเหงื่อออกไหมนะ โอ้หัวแตกไปครับหัวแตกไปครับพี่น้อง ขอเล่นนี่อีกได้เปล่า อ่ะไปเลยครับไปเลยครับเงี้ยเฮ้ยลงกลางทางได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม โอ้ย นี่ ไปจีแพนเน็ตประจีแพนเน็ตประจีประจี ประจี เอ้ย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 อาจจะประจีประจีมันเอ้ยลอยอ่ะลอยอ่ะพี่น้อง ใครแย่งกูวะมึงแย่งกูใช่ไหม เห็นนะอ้าวโอ้เจ็บเจ็บไปทั้งหัวใจ แล้วนะ เฮ้ย แอดหุ้ยเหลืออีก10อะไรคือเหลืออีก10 limited อะไรวะเนี่ยโอ้ยเห็นนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เจ็บปุ๊บหลบหลอยพี่น้องโอ้ยไอ้ยี่นี่ก่อนแล้วกันโอ้ยเจ็บกูเจ็บมาก เอาปืนนี้เลยมาปืนนี้แหละเดี๋ยวฟ้าวมะพร้าวเผาดีกูชอบ โอ้ยอย่าอยู่ไกลเกินกูยิงไม่ถึงเดี๋ยวนะปืนกูระดับยิงเอาไว้ยิงใกล้ๆเว้ย ยิงไกลๆมันยิงไม่ตายไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ เออต้องนิ่งๆต้องนิ่งๆโอ้ยยิงหลังกูอีกแล้วโอ้ยต่อยโอ้โหเหี้ยเกนลิง อย่ามาเหยียมกับพี่พี่เร็วกว่าน้อง เหี้ยกูโดนกินลิงหลอยเมื่อกี้เจ็บมากโอ้อย่ายิงโอ้อย่าหลอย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 กูแล้วดูโดนหยอย กูโดนหยอยเนี่ย โอ้โห double kill ไปสิครับน้องจ่าน้องพี่ โอ้โหเก็บ double เลือด double เลือด double brush เฮ้ยอย่าลัดดิอย่าลัดกันดีอย่าลัดกันดีครับท่านเธอไม่แคร์สี่นัดสี่นัดสี่นัดกูก็เอามึงตายได้วะไอ้สัตว์ มาดี โอ้อย่าหลบอย่าหลบพี่ไปอย่าหนีพี่ไปเลยอย่าหนีพี่ไปเลยโอ้ยเฮียแม่งหมดยังไม่ตายเลยอะตายยากตายยากตายเย็นจังวะไอ้เฮียมึงใส่พระยี่ห้ออะไรมึงห้อยอะไรมึงห้อยพระเดี๋ยวนั้นนะ อ้าวแตก ยิงไม่โดน เก็บเลือดก่อน เอ้ยอย่าลอยอย่าหวังเอ้ยโดนหลอยทางซ้ายไอ้เหี้ยกูกระเด็นไปทางซ้ายเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรคือเหลืออีกหนึ่ง limited อะไรวะคืออะไรวะตัวใหม่เหรอเออตัวหุ่นยนต์ใหม่ทำอะไรได้วะ หมายถึงว่า อีกหนึ่งกูจะแซงเหรอหรือยังไงหรืออีกหนึ่งมันจะชนะอ๋อ40ตัวแล้วมันจะชนะอย่างงี้ป่ะ อย่าให้มันยิงดิหรือเปล่าหรือกูงงเดี๋ยวนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วลืมเลยโอ้ เอาจบแล้วโอ้โหใครได้40ตอนชนะใช่ไหมโอ้โหกู34ไอสัตว์ตาแรกไม่เป็นไรตาต่อไปไฟไหม้ตายมาเดี๋ยวเราต้องเล่นอีกตาหนึ่ง เกมต่อไปกูต้องที่หนึ่งกูต้อง number one หรือเปล่า มา อู้ดังคุงได้ที่2เหรอ หรือว่ามันไม่นับไม่เป็นไร คือเอาจริงๆอยากเล่นปกตินะแต่แบบถ้าเล่นปกติมันตายแล้วมันรอนานไงก็เลยขอเล่น deathmatch ก่อนเดี๋ยวเกมหน้าค่อยเล่นแบบปกติ แมทป้าโหเย็ดเก้ ตอนนี้เล่นปืนอะไรดี snipe ไหม snipe มันจะอุบาทกันไปไหมถ้าเกิดมันวิ่งแล้วยิงไม่โดน <laughs> มันจะรู้สึกแปลกๆไหม นี่ผมสมัครรหัสใหม่นะรหัสเก่าโดนแฮ็กไอ้เหี้ยโคตรเศร้าเลยสัสช่างมันเถอะ deathmatch สิงคโปร์ โอ้ตอนนี้เราเป็น Phoenix ใช่ไหม Phoenix ที่ใช้ skill ไม่ได้ <coughs> มาขอท่าน warm up มาสไลด์อุ่นเครื่องก่อน โอ้โห เน้นๆหนึ่งหัวเป็นโอ้ยเฮียโดนปืนกล <laughs> โอ้ยยังไง เอ้าไอ้เฮียไม่ดี หลับตายิงก็ตายอ่ะ กูเท่มากเลยยิงบอทไอ้เฮียอยู่นิ่งๆมา พี่มาแล้วจะต้องแซว โฮ้ยโฮ้ยเสียงยิงกันใจ โอ้ยจะยิงหัวมัน โอ้ยจ่ายากตายเย็น มาพี่น้องแค่วอร์มสไนเอาไปเล่นจริงไม่ได้เดี๋ยวตาย มา ลาบานอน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  เลบานอนมา double kill นี่แค่อุ่นเครื่องนะเนี่ย โอ้โหแค่อุ่นเครื่องเองนะครับน้องๆโอ้ยไอ้เหี้ยโดน โอ้ยเจ็บมากครับเจ็บมากครับ มากูเอานี่แหละของจริงกูก็เอา snipe ไว้ก่อน ไฟ เอาวะเอาวะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวผมแย่ผมแย่แล้วผมแย่ snipe มันจะรอดเปล่าเนี่ยโอ้ยไม่รอดกูว่าแล้วไอ้เหี้ยจริงๆแม่งไม่รอด <laughs> โอ้ยไม่โดนเลยนะทำไมวะ snipe เหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่เล่นเลยเหี้ย snipe เนี่ยปืนกลนี่กูนี่ละกันประชดไอ้เหี้ยเล่นเกนลิงแม่งเลย ไอ้สัตว์มึงเล่นปืนกลมึงเล่น snipe มึงอย่าหวังมึงจะชนะโอ้ยเจ็บไอ้เหี้ยลอย ลอยกูโอ้ยลอยกูโดนลอย มาดีกูลอยแม่งมาเอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะกระสุนกู เหี้ยมันห้อยพระอีกแล้ว มาดีมาดี หลวงปู่ดังกุยโอ้ยดังกุย ปืนกลนี่ละกันปืนกลโอ้โหกูที่โหลเลยเฮีย มา ขอเลือดหน่อยครับ พร้อมบุก โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ยโดนกลยิงมา ลองปืนนี้ดูดิ ไม่ได้เล่นเลย ดีไหมปืนนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดหรือเปล่าหรือไม่ใช่ มาปืนที่ดีที่สุดอยู่กับคนที่คู่ควร คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดมา โอ้ยโอ้ยเฮียโดนปืนลูกกระพกยิงลูกกระพก อะไรคือลูกกระพกมา ดูลองปืนที่นี่ดูดิได้ข่าวว่าโกง อะไรเนี่ยปืนกูยิงไม่โดนเลยกูยิงไม่โดนเองมะเนี่ย มา อยู่ไหนโอ้ยอย่าหลบอย่าหลบอย่าซ่อนแอบกับพี่พี่ยิงไม่โดน เอ้ยตายว่ะโอ้โหกว่าจะตายกูตายก่อนนะมั้งเนี่ยมา เงียบปั๊บโอ้โหยิงรอพี่เลยรอพี่อยู่ที่ปากน้ำโพกูตาย หุยหุยยิงเสียงยิงมาจากนี้ เรียบร้อยครับ ขอเลือดขอเลือดขอน้ำขอข้าวสารเงินทองมา อุ้ยสวยมากเลยอะ ยิงให้มันระเบิดได้ไหม มา พี่ชอบอะไรที่มันระเบิดตุ้มตามตุ้มตามโอ้ มา AK โอ้ยเจ็บ เจ็บไปทั้งหัวใจมา ไอ้ที่นี่ยิงกูไอ้สัตว์ตาที่แล้วจำได้มา ไซเฟอร์ไซเฟอร์ เฮียไซเฟอร์ในดอมหรือเปล่า ในฟาสไฟมา อุ้ยเฮียเลยเฮีย โดนหลอย อุ้ยเจ็บ เฮ้ยข้างหน้ามีตัวนึง อ้าวโดนหลอยไอ้เหี้ยหลอยกูโอ้ยหลอยกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเจ็บไปทั้งหัวใจ ปืนนี้แหละนี่ไงมีข้างล่างหนึ่งเห็นในเรดาร์เป็นแดงๆแวบๆแวบๆมานี่ไงวับๆแวบๆเอ้าโดนหลอยอีกแล้วว่าของข้า โดนหลอยอ่ะมึงหลอยกูใช่ไหมไอ้เย็ดเป็ดมาตายซะ มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยังดีนะได้เลือดโอ้ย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  ลงไปนอนกับขี้ครับ ไอ้จะโหไกลเกินยิงไม่ได้โอ้ไกลเกินกูบอกแล้วกูว่าแล้ว ไปสนีเหรอไม่ใช่ เอ้ย ไอ้บิช กูจะแพ้แล้วกูที่โรเลยทำไมตอนนี้มัน ไม่จอยเลยวะ ต้องแบบนี้ โอ้เจ็บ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 อย่ายิงกูอย่ายิงกู ตายยังเขียดเลยเหี้ย โหโหโหน้ำมันมากแถวนี้ยิงกันนัวมาก โอ้ย หัวร้อนแล้วนะ พี่หัวร้อนแล้วนะพี่หัวร้อนแล้วนะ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 อยู่นะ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  โอ้ยไอ้เหี้ยยิงมาจากทางไหนเนี่ย โอ้ซ้ายเยอะซ้ายขวา นี่ซ้ายขวาโอ้ยโอ้โหยิงโดนยิงหลอยหลังนี่เยอะ เกมนี้มึงคำนวณจุดเกิดยังไงวะเนี่ยสุ่มเหรอไอ้เหี้ยสุ่มที่ที่ไม่มีคน มาหรือสุ่มมั่ววะมาไอ้เหี้ยโอ้โหอยู่ตั้งไกลกูยิงไม่ได้อยู่ไกลเกินไอ้สัตว์ เถิบมาใกล้ๆหน่อยก็ไม่ได้เถิบมาให้ตรงใจพี่หน่อยก็ไม่ได้มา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  กูโดน AK ยิงอีกแล้วอ่ะ
10 kills remaining.
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่10ตัวจะชนะแล้วเช็ดเข้อย่านะ ต้องแบบนี้น้องพี่ชอบมากๆครับ ไอ้จะปั๊บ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 ไปโดนอะไรเลยอุ้ยลอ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 ย ไอ้ยา อีก8ตัวเหรอ มา เดี๋ยว <laughs> ตาย ไปไหนกันแล้วครับไปไหนกันเรื่องแกน้องพี่อยู่ที่นี่เองโอ้ยตายอีกแล้วว่าทำไมมันยิงหัวกันมันจังเลยอ่ะ มันเน้นยิงหัวใช่ไหม โอ้ย headshot กูโดน headshot เลยนี่เรียบร้อย โอ้โหทีเดียวแตก หนึ่งที รับประกันความบันเทิงโอ้ยรับประกันความบันเทิงกูโดนยิงหัวอีกแล้ว มาจะลองเน้นหัวก็ดูไม่โดนก็ครับ โอ้ยโว้ยกูตายอย่างเดียวเลยเย็ดแค่ โอ้โหกูตาย31ตัวกูตายมากที่สุดในเกมโอ้ตายทั้ง2ตัว โอ้ทำไมเล่นตาที่แล้วเหมือนเทพเจ้าเล่นตานี้เหมือนหมาอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
Five kills remaining.
ไม่นะพลังข้าถูกดูดไปพลังความเก่งข้าหายไปไหนหมด โอ้ทำไมฉัน เป็นแบบนี้เกิดอะไรขึ้นข้าถูกดูดซับพลังงานไปหรือเปล่าเนี่ย แปะเลือด โอ้โอ้ ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด อ๋อ อ๋อกระสุนไม่เป็นใจกูเลยอ้าวอ้าวอย่ายิงพี่อ้าว เจี๊ยเอ้ยกระสุนไม่เป็นใจกู คนไม่ใช่ยิงยังไงก็ไม่โดนมา โอ้กูไม่ไหวแล้วมันเตือนไปกิน ปืนมันแกล้งกูหรือเปล่าวะไม่เหี้ยมันใส่อะไรมาให้ปืนกูดีดเล่นป่ะเนี่ย เฮ้ยโอ้ยกว่าจะโดนไอ้เหี้ยลำบากลำบนมา ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมวะ
One kill remaining.
อ๋อตายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายโอ้ตายพอดีชอบมากครับ ไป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 กูขออีกตัวหนึ่ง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 กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยพอกันทีเลิก เจอกันใหม่ชาติหน้าโจโจ้